ปัจจุบันเนี่ยการพัฒนาวัสดุตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยยังมีความท้าทายอยู่มากจำเป็นต้องมีการทำให้วัสดุราคาที่เหมาะสมประสิทธิภาพสูงเพื่อที่จะเอาไปใช้ได้จริงในอุตสาหกรรมแล้วก็มีความคุ้มทุนนะคะ งานวิจัยชิ้นนี้นะคะก็เป็นการพัฒนาวัสดุตัวเร่งปฏิกิริยาวิวิธภัณฑ์เพื่อใช้ในโรงกลั่นชีวภาพและการบำบัดก๊าซมลพิษอะค่ะเราได้นำเทคนิคการคำนวณทางทฤษฎีมาช่วยจำลองโครงสร้าง ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการทดลองนำมาใช้จำลองวัสดุหรือในบางกรณีเป็นการทำนายวัสดุชนิดใหม่ๆเพื่อไปทดสอบหรือว่าคำนวณหาคุณสมบัติที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าควรจะปรับปรุงประสิทธิภาพอย่างไรให้เข้ากับงานที่เราจะเอาไปใช้ค่ะ
FBCA นะครับ เกิดผ่านกระบวนการ HF oxidation นะครับ
เราก็ได้คัดเลือกตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีประสิทธิภาพสูงและมีราคาที่เหมาะสมเนี่ยไปทดสอบเพื่อขยายกำลังการผลิตอะค่ะโดยมีเป้าหมายว่านำไปใช้จริงในอุตสาหกรรมค่ะ ถ้างานวิจัยนี้สำเร็จลุล่วงนะคะก็จะเป็นประโยชน์ต่อเทคโนโลยีโรงกลั่นชีวภาพของประเทศไทยค่ะเพราะว่าจะเป็นการนำทรัพยากรที่เหลือทิ้งทางการเกษตรหรือว่าชีวมวลเนี่ยมาใช้ได้อย่างเต็มศักยภาพนะคะแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศค่ะ ก็ต้องขอบคุณ L'Oreal นะคะที่ให้รางวัลที่เห็นความสำคัญของงานวิจัยเชิงคำนวณนะคะทำให้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานวิจัยต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสที่จะสามารถบอกกับสังคมว่างานวิจัยเชิงคำนวณสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงและมีประโยชน์จริงในงานวิจัยแล้วก็ต่อประเทศด้วยค่ะ และขอบคุณที่เห็นความสำคัญของสตรีในวงการวิทยาศาสตร์ซึ่งแนวคิดและมุมมองของสตรีเป็นส่วนที่ช่วยเติมเต็มแล้วก็ขับเคลื่อนโลกได้อย่างสมดุลค่ะ